วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนวันใหม่ ถึงเวลาพักกายใจวัยเกษียณ น้อมรำลึกนึกถึงครูที่พากเพียร ฝากบทเรียนอุทิศให้ราชการ อันความดีที่ทำไว้ไม่มีหมด ทุกความดีจารจรดทั่วไพศาล แด่ยอดครูผู้อุทิศจิตวิญญาณ ก่อสะพานสานชีวิตให้ศิษย์ตน ขออำนวยให้คุณครูมีวันใหม่ สุขกายใจมีพลังสร้างกุศล ได้สร้างสรรค์สรรพสิ่งมิ่งมงคลจรดดลบนโลกกว้างทางปัญญา จากวันที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวนันทยา สีแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 อายุ 60 ปี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 10 หมู่ 4 ตำบลสำโรง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โทรศัพท์ 061 532 2959 ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านดงม่วง จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านคูขาด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบรบือวิทยาคาร จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวาปีปทุม ระดับปวช การบัญชี โรงเรียนธุรกิจอาชีวะขอนแก่น ระดับปริญญาตรี การศึกษาปฐมวัย สถาบันราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการทำงาน ปี 2541 ปฏิบัติงานที่โรงเรียนเพิ่มพูนวิทยาคม จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2543 ถึง 2549 ปฏิบัติงานที่โรงเรียนอนุบาลทุ่งมน จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2549 ถึงปัจจุบัน ปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านป่าแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
ชื่อนางสาวนันทยาสีแก้ว ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ปฏิบัติราชการเป็นเวลา 15 ปี ปฏิบัติงานหลักเป็นครูประจำชั้นอนุบาล1สอนงานทุกสาระการเรียนรู้ของชั้นอนุบาล1ที่โรงเรียนบ้านป่าแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต2วุฒิปริญญาตรีเอกปฐมวัยค่ะ ประวัติการทำงาน ปี 2541 ทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ที่โรงเรียนเพิ่มพูนวิทยาคม จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน ปี 2543 ถึง 2549 ได้ย้ายไปทำการสอนระดับอนุบาล 2 และระดับอนุบาล 3 ที่โรงเรียนอนุบาลทุ่งมน จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน ปี 2549 ถึงปัจจุบัน ได้ทำการสอนชั้นอนุบาล 1 และอนุบาล 2 ที่โรงเรียนบ้านป่าแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ที่ยึดถือหลักในการสอนมีความรักความเมตตากรุณาต่อลูกศิษย์เป็นได้ทั้งครูทั้งแม่และหมอพยาบาล เด็กบางคนยังไม่มีความพร้อมมาจากที่บ้าน การเรียนการขีดเขียนยังไม่เป็นคุณครูก็ต้องฝึกสอนฝึกหัดเขียนให้เขาเป็นให้เขาทำได้ เด็กทานข้าวไม่เป็นช่วยเหลือตัวเองมาจากบ้านไม่ได้ส่วนมากแต่เป็นผู้ปกครองที่ช่วยป้อนข้าวมาจากบ้านแต่มาถึงโรงเรียนคุณครูก็ฝึกให้เขาทานข้าวเอง จนเขาเป็นในที่สุดนะคะแล้วเด็กไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้มาจากบ้านหรือเป็นที่โรงเรียนคุณครูก็ช่วยหายาให้ทานอันนี้คือเป็นทั้งคุณครูทั้งแม่ทั้งหมอพยาบาลนะคะทีนี้แถมยังเป็นนักร้องด้วยให้เด็กเขาได้ร้องรำทำเพลงแล้วเขาก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เมื่อลูกศิษย์ไม่มีปัญหาทางด้านการเรียนครูก็จะต้องแก้ไขปัญหาโดยการชี้แนะแนวทางให้นักเรียนได้เข้าใจเมื่อเขาเข้าใจแล้วเด็กก็จะเกิดการเรียนรู้ทำได้เขาก็จะมีความสุขสนุกสนานไปในบทเรียนนั้นๆค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ปฏิบัติงานอย่างเต็ม ที่อย่างเต็มความสามารถตามจรรยาบรรณ ของวิชาชีพครู ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตั้งใจปฏิบัติ งานอย่างเต็มเปี่ยม และรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาทุกครั้งไป การปฏิบัติตนดิฉันอยู่โรงเรียนบ้านป่าแดง ผู้อำนวยการ คณะครู ให้ความเป็นกันเอง เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน บางครั้ง คณะครูได้ช่วยเหลืองานดิฉัน ด้วยความเต็มใจ ส่วนด้านการเรียนการสอน ดิฉันอาจ จะเห็นเด็กซนบ้าง ดื้อบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็ก แต่ มีความสุขในการทำหน้าที่สอน นักเรียนอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เขาได้ มีพื้นฐานการเรียนในระดับสูงต่อไปค่ะ
เป็นคุณครูผู้พายเรือเพื่อทรงสิทธิ์ในดวงจิตของครูผู้ปรารถนา ส่งให้สิทธิพิชิตฝั่งของคงคาให้การศึกษาจุนเจือเอื้ออาทร ตอนที่อยู่บนเรือเหนือน้ำเชี่ยวมีอย่างเดียวคือปลอบศิษย์จนอิดอ่อนหาทั้งสิ่งจูงใจไม่ตัดตอนมือช้อนพายให้ถึงฝั่งทั้งเมตตาความเสียสละของคุณครูผู้ยิ่งใหญ่ ความเสียสละของคุณครูผู้ยิ่งใหญ่ ครูสอนให้ได้ศีลธรรมนำภาษา เป็นทั้งเพื่อนพี่พ่อและมารดาร่วมบูรณาประชารัฐชาติชีวียังมีศิษย์บางคน ลืมจนสิ้น พอได้กินพิซซ่า เมินหน้านี้ที่หัวเรือลอยเคว้งคว้างกลางนาทีลืมครูที่เคยสอนศิษย์ติด top 10เป็นเรือจ้างวางพายได้วาระ ยังเสียสละเพื่อสังคม ผมไม่เห็น งามดังจันทร์เต็มดวงช่วงวันเพ็ญทอแสงเด่นเห็นเรือจ้าง ตอนวาง พาย ยังมีศิษย์บางคน ลืมจนสิ้น ยังมีศิษย์บางคน ลืมจนสิ้นพอได้กินพิซซ่า เมินหน้านี้ที่หัวเรือลอยเคว้งคว้างกลางนาทีลืมครูที่เคยสอนศิษย์ติด top 10เป็นเรือจ้างวางพายได้วาระ ยังเสียสละเพื่อสังคม ผมไม่เห็น งามดังจันทร์เต็มดวงช่วงวันเพ็ญทอแสงเด่นเห็นเรือจ้าง ตอนวาง พาย